ใส่แมสก่อน
ครับ
โอ้หมานเนาะแข็งนี่
ไปกรุงเทพพอดีนะก็ว่ามันหน่อย
เอาได้เลขได้เลขหยังล่ะครับนี่
เจ็ดสามสองครับ
เจ็ดสามสองมาแต่สายแล้วครับ
ครับ นี่แหละผมเอาปิงปองเลยครับ
อ๋อเอาจับปิงปองเลยนะ
ครับปิงปองสายเจ็ดสามสองเขากรุงเทพเลย
โอ้เจ็ดสามสองเป๊ะๆเลยวะนี่
งานครับถ้าถือเดี๋ยวผมสีมามาอยู่บ้านเลยบัดนี้
ตรงๆเลย ฮะ
ถ้าอยู่ถึงรางวัลที่หนึ่งผมมาอยู่บ้านครับ
เมียแล้วเนอะต่อไป <laughs> หายจะไม่เห็นงานอีกแล้วหนึ่ง
ครับ แม่นะ
หนึ่งก็เป็นล้านแล้วเนอะ
ครับผม
สิบสองล้านมันเนี่ย
ครับ
สิบสองเอ้ยล้านหกล้าน
ครับผม
หกล้านก็มา อยู่บ้าน
ครับ
ทำให้ทำหน้าอยู่บ้านเนาะมีความสุขแล้วอยู่บ้านเฮาคนกรุงเทพก็
แมน แมน
อยากมาอยู่แต่บ้านนอกนี่แหละ
บ้านนอกนะครับเออ
อืม มันสุขสบาย
จะเป็นซื้อดอกมันมีเงินมีทองก็เลยไปหา หาเงินหาทองก่อน
อืม เนาะ
ครับ ครับไปแล้วครับ
ครับผมยังก็เจ็ดสามสองมาเนาะเมื่อกี้
ครับ ครับเจ็ดสามสอง
โอ้มันมันครับ นี่ โอ้ยเหลื่อมตาเหลื่อมเงินเหลื่อมทองได้นี่ <laughs> หายังหาเลขยังอะไรยัง ฮะบ่
ถามเราว่าปากเนาะ
หาแต่ว่าปากเนาะมันอยู่ในใจเลขอยู่ในใจนี่แหละ
หาหนึ่งสองสองหวะ
เออ เลขอยู่ในใจ
สองสองสี่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสองมีไหมครับหนึ่งสองสองมาจากไหนล่ะโอ้โห
ดึงเมื่อเช้านี่เขาไม่เอา
จะเขาเอา จะเขาสิเอาบ่เอาดึงปั๊บเลย
ปรับแล้วเนาะเขาไม่
มาเตะสายแล้ว
สองสองหนึ่งครับครับสองสองหนึ่ง
ไหนไหนหนึ่งสองสองเอาได้ตรงๆตัวนี่หนึ่งสองสอง
คันถามนี่ คันถามนี่มันง่ายโผด จำได้
เดมาเอามาเตะสายครับนี่เลขตัวนี้
เช้าเขาบ่เอา
ฮะ
สองสองหนึ่งเอาน้ำครับแม่
ให้มึงให้มึง มีมีมีใบเดียว หัวเลขฝันหรือเลข
แบบนี้
อ๋อเลขมาจุดถูกไปหรือว่าจับใครได้หรือว่าจังไรครับ
บอกกำลังมาลงรถนี่
กำลังลงรถมาซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวนี่แมันบ่
ซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ
ไปสามตัวต้องเลยเนาะ
จะสามตัวตรง
อืม
ฝันบ่
เดี๋ยวซื้อทะเบียนมอเตอร์ไซค์เจ้าของ
อ๋อเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เจ้าของแสดงว่าเคยถูกกัน
ค่ะมันแหวนค่ะ
จ้า
บรรยากาศ
ไปจับ เจ็ดครับ ไหน
นั่นเอาลอตเตอรี่ลอต ลอตลอต
ค่าแรงก่อน
ลอตลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่คนขายลอตเตอรี่ซื้อ เนาะ
ค่าแรงก่อนจะไป
เอา ให้ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบก็ยังแพงเถอะ
อ๋อที่ซื้อหนึ่งเจ็ดนี่ไหม
หนึ่งเจ็ดมาได้ใส่อีกวะเนี่ย
อ่ะอยากได้
อ๋ออยากได้
หมดแล้วหลังก็เสือเสือเมียมาใส่
เสื้อเจ้าของนี่ละใส่เพราะว่าต้องใช้แต่นี่เพราะว่าระบายอากาศ
ปุ่นปุ่นมาถามเลย
อ่า ว่าแม่นนะ อืม เอาแผงแรกเอาโอ้ยแผงแรกนี่หมานคัก มาแต่ใส่นอกบ่มาแต่ตรงที่
จะได้ก็ได้ใบหนึ่ง หาค่ะ
ป้ามาจอดรถสี่เอาเลยสู <laughs> ได้เลขนี้มาได้สายแล้วครับนั่น ป้ามาได้เลยป่ะน่ะฮะ
เขาบอกให้เบิ่ง
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้คือยังยิบให้เขาเขาบอกป่ะ
ศูนย์ศูนย์
เขาเลขอย่าง
สาม
หนึ่งสาม
เลขอันนั้นนี่บ้านหัวเขานะ
อ๋อเอามาแมนเขาบ่ได้ป้าเลยเขามาแต่ไสกับบ่ฮู้
เอากับเพื่อเขาถือนำเนาะ
อืมเขามาถือจังใดเขามา
แต่มันดังในอยู่บ้านสี่หนึ่งสามคันมีไปขายสี่หนึ่งสาม
เนาะ
สี่หนึ่งสามไปจังได
บ้านหัวเขา
บ่เคยดึงศูนย์ศูนย์
บ้านหัวเขา
ที่แรกเลย
มือแรก
มือแรกเขาว่าเขาเบิ่งเห็นเขาว่าสี่
อืม
เอามาลงเพิ่นว่า
มักคือสิเอาไว้ยังสี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
เอาไว้ยัง
เขาว่า เขาเห็นในโทรศัพท์เขาว่า
เห็นในโทรศัพท์อืมสี่หนึ่งสามเขาเบิ่งในโทรศัพท์เนาะ ฮะ ฮะ อันไหนก็
แกล้งอีกแล้ว แกล้งอีกแล้ว
คู่สามีภรรยาเนี่ยทำงานนะครับ
ใช่ไม่ใช่ครับพี่กับน้อง
พี่กับน้องอะพี่กับน้องฮะ
กับน้องครับ
อันนั้นพี่ชายอันนั้นน้องสาวอ่ะจำไว้ด้วยครับเด้อ
หัวกันเล่นได้เนี่ย
แต่หัวกันได้ได้ดูดูครับจำหัวก็พอแล้ว <laughs> อันนี้พี่ชายนะอันนี้พี่ชายนะครับ อันนี้น้องสาวนะครับอันนี้เขาจับหัวกันได้ได้เห็นไหมนะจับหัวได้นี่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 
แกล้งอีกแล้วแกล้งอีกแล้ว เดี๋ยวแบล็กเมย์เลย
จับดูเดี๋ยวเหี่ยวใส่บอลนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแบล็กเมย์เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวใส่บอลเนาะเคยเหี่ยวใส่บอลมาเยอะ
เงี้ยวซุมือ
เหี่ยวกับมือ
เงี้ยวหน่อย
เงย
เงี้ยวหน่อยซุมือ
อืมเหี่ยวน้อยสุมือเนาะ อ่ะ บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศนะครับเด้อพี่น้อง ตอนนี้ อ่า มาขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ด อ่ะสรุปเลขตัวเลขกันก่อน สุดท้ายก่อนที่จบนี่เลขครับ
อ๋อค่ะ
อืม อืม
มามาแต่ทางไหนเนาะ
นะอันนี้ของปูปูผาแดง มาจาก มาสารคาม สารคามครับมาจากสารคาม
เสร็จแล้วค่ะ
เอาเลยเนี่ยนะโอ้โหกาแฟครับนี่สุดยอดครับกาแฟ กาแฟนี่พิเศษนะครับบอกไว้ก่อนแก้วนี่อาจจะเหมือนธรรมดา อาจจะเหมือนธรรมดาครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ธรรมดา อืม หนึ่งผมจะบอกไว้ก่อนการต้มพิเศษ
โอกระทายใส่คนต้มเลย
มีการต้มพิเศษเออไว้ทายในข้างไข่หมดแล้วเนาะ
คน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในหมอ
อยู่ในบอร์ดวะไอ้ เออไหนไหน
นี่เนาะ
มึงเขาน้ำต้มน้ำมึง เดี๋ยวยัง เอาเอาน้ำใส่ใส่ถุงมันก็เอาน้ำใส่หม้อมันก็ต้ม ให้น้ำมันห่อน
แม่น
นี่ก็เอาเอาออกมา
ชง ชงกาแฟ
เออชงกาแฟเป็นกาแฟน้ำต้มน้ำครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ เออ อยากเห็นยังให้คอยกินอีกบัดพิสดาร ยังอีก
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ฮึแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนต้มยังก็
เดี๋ยวมี ต้องกาแฟกระป๋องตัวเนาะ
เออ <laughs> อยากกินกาแฟห่อนไหมเพิ่นเอาเพิ่นเอากาแฟกระป๋อง นี่มาข้างใส่เต้าเลยมาข้างใส่เต้า ใช่ เอากาแฟกระป๋องห่อนบ่บัดนี้ห่อนที่เนาะมันสิกินได้ดิ
ว่าคือดังเนี่ย ห่อนห่อน
เออ
แม่น
โอ้ยเนาะเห็ดเวลาต่างบ่ฮู้ว่าไทบ้านเขาต้มกาแฟแบบนี้นะเอากาแฟกระป๋องต้มใส่นี่แล้วเอามาให้ โอ้ยเป็นห่อนบ่บัดนี้ห่อนแล้วเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละ
เนาะ
เซเว่นฉุกเฉินเนาะ
ฮะ ที่เป็น
แม่นแม่น
เออได้เป็นฉุกเฉิน
ก็แม่นเนาะเออ
เนาะโอ้อะนี่แหละ
ในประเทศไทยไม่มีมีคนเดียว
แปลกๆเด้อ มีมีมีที่แรก
แม่นที่นี่ที่เดียว
มีที่เดียว เออมีที่แรกที่เดียว
ถ้าอยากกินกาแฟร้อน
ถ้าอยากกินกาแฟร้อนแปลกๆมาที่นี่ เออจัดให้ตามคำขอเนาะ
แม่น
กาแฟกระป๋อง เอาแบบฮ้อนๆก็ได้ เบอร์ดี้นี่แหละเขาแช่เย็นเอามาให้ฮ้อนๆก็ได้ อืม
ที่นี่ที่เดียว
ที่ดีทีเดียวกาแฟกาแฟร้อนกลมกล่อมอันนี้อันนี้ก็
แม่นนี่
เหมือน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 ไม่แปลกครับแต่ว่าบอกแล้วว่าแปลกแน่นอนเนาะเนี่ยเนาะเออที่นี่ที่เดียวเนาะ อ่ะว่าว่ากันไปแล้วโอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นมาขายของ ขายหยังก็
ขายธูปขายเทียนดอกไม้
ขาย อ่าขายลูกชิ้นไหมนี่อันนี้ถูกชิ้นพร้อมลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นด้วย
อ่า ถูกเทียน นะครับนี่เด้อ อันนี้ อันนี้ถ้าถ้าสร้างแบบห่อนๆจัดให้ได้เด้อนี่เออแบบเย็นๆ แต่ซอนอนบอกคนเด้อครับเด้อเพิ่นจัดให้ได้อันเพิ่นมีวิธีของเพิ่นเพิ่นมีวิธีของเพิ่นแหละเออเพิ่นมีวิธีแหละขึ้นหม้อปั๊บห่อนแน่นอน น้ำแดงร้อนได้นะครับอ่าสไปซ์ร้อนโค้กร้อนได้ จะไม่ต้องการต้องการร้อนๆอ่ะบอกบอกเพิ่นได้นะขอบคุณครับ แค่นี้นะหัวลอยเมื่อยหรอปวดท้องครับสวัสดีครับผม <laughs>